これが究極のフュージョンだ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และแล้วตัวละครที่ผมรักที่สุดก็ได้เซนไคสักทีนะ ก็บอกเลยว่าคิดถึงการ์ดเขียวของตัวละครนี้มากนะ เอาไว้กดแอคคู่ต่อสู้ <laughs> โอเค วันนี้เราอยู่ในทีม Fusion Warrior นะครับ ก็จะมี 3 ตัวหลักนะ โกจิต้าบลูนะครับ แล้วก็โกจิต้า4อันตราแล้วก็เบจิโต้บลูนะครับ ส่วนตัวละครที่เอามา buff Z Ability นะครับ ก็จะได้ตัวละครที่แจกเซนไค buff ทั้ง 3 ตัวนะ ก็อย่างละตัวกันเลยทีเดียวนะ ส่วน Equipment นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเค เปิดมาเจอเขียวชนเขียวครับ เวจิโต้ยึกยัก blast ไปแล้วจั่วเขียวขึ้นมือแบบนี้ ผมรออะไรล่ะ <laughs> ก็ผมรอจังหวะนี้อยู่ <laughs> แล้วเปิดมาจังหวะนี้ก็ ใส่ไปก่อนนะ ขอหน่อยนึง มาดู damage ที่ทำการเซนไคแล้วหน่อย เอาเรื่องอยู่นะ แรงอยู่ครับ ทำการ strike เข้าไปครับ blast ซ้ำเข้าไปครับ เจอเป็น โกคูเด็กจากภาคไดมะ นี่ไง side step สลับกับ blast ครับ จ่ายฟ้าไปหนึ่งที โอ้โห นี่ไฟนอลแฟลช ล็อกหลบ สไตล์เข้าไป สวย แล้วตายไปก่อนไง โกคูไดมะ เฮ้ย แล้วมาอีกใบว่ะ <laughs> มันมาอีกใบว่ะ แล้วรออะไรอ่ะ แล้วผมรออะไรล่ะ จังหวะนี้ขอหน่อยนึง เอ้ยเขียวการ์ดเขียว <laughs> โอเค ยังได้อยู่ เรายังไม่เสียการ์ดเขียวของเราไปนะ บอกเลยว่าเซนไคมาทั้งทีก็ต้องขอหน่อยเถอะวะ เฮ้ย หลบได้ฟึบ แล้วผมรอ <laughs> เลือกที่จะขอหน่อยนึงอะ บลัสชนครับ ล็อกหลบมาสตาร์เข้าไปโดนหลบได้จังหวะนี้ซวยแล้ว โอ้โห แล้วทำการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3ครับ ทำลายการ์ดบนมือของเราทั้งหมด แล้ว เคลี้ยงทิ้งมาจังหวะนี้ ล็อกการเปลี่ยนตัว3วิ แล้วทำการลำเข้ามา โอ้โห2ใบครึ่งหลอด เราบางหรือตัวเขาแรงไม่ทราบ สลับมาเป็นโกจิต้า4ครับ โอเคใบหนึ่งอยู่ในเกตเต็ม แล้วจังหวะนี้เหมือนเล่นตุกติกด้วยการ์ดฟ้า ตุกติกนะ อันน่ะยึกยักยึกยัก <laughs> ไอ้ยึกยักยึกยักหน่อยนึง บลาสเข้าไปครับ มา ตัวเมนวันนี้คือลูกรักผมเอง ก็มาดิคีดีเจน เฮ้ย โอ้ ตัวนี้ cover change blast เหรอ ท่าอย่างเท่ แต่ผมไม่ได้เปิดไง แล้วผมกด Rising Run ไปเลยนะ โอเค โดนเดาได้ครับ ปั๊บ ผมมีเกตหลบอีกรอบหนึ่งในการแปลงร่างนะ ในการเอาชีวิตรอด และนี่คือเบรจิโตบลู เข้าไปโดนหลบได้ แล้วผมรอลกหลบอยู่แล้ว กัดฟ้าไป ตายโคตรแรง เราเล่นทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดอ่ะ กด Main Ability นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ โอเคการ์ดเขียว กด Ultimate Skill นะ เพื่อตัดทางด้านของ ความสามารถในการเคาน์เตอร์ Ultimate Skill แล้วก็จะเก็บ โกจิต้าบลูปิด เอ้า คิไม่พอ ไอ้เหี้ย <laughs> มันโดนตัดคิ เฮ้ย ทันไหม โอ้โห มันตายพอดีดิอย่างงี้ ผมกะให้มันติดability ในการตุยท้องแล้วมันถีบกลับมาน่ะ แต่นี่ถึงตายเลยว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไว้เกมหน้าครับ ไฮบริดไซย่าตึงๆ เซนไคบัฟตึงๆ มา ฮึบ เฮ้ยเกือบคิดว่ามันจะมาสุดทาง แต่ว่ายังโดนต่อคอมโบอยู่ดีครับ เดี๋ยวฮังบีสนี่ตัวอย่างแรงอ่ะ สลับมาเจอสีม่วงผม นี่ <laughs> ขอหน่อยนึงว่ะ ถึงจะ ไม่ใช่การ์ดเขียวเลย ขอควงหน่อย อุ้ย ต่ำ ผมรอเอาคืนอยู่นะ ผมมีการ์ดฟ้าเหมือนกัน นี่ไงผมรอเอาคืนอยู่ โอ้โห แต่ผม <laughs> มันผมจะแรงกว่าไง ไหลกันให้เข้าไป ไม่ได้ครับ สลับมาครับ เก็บทางด้านของยูนิเกต เอ้ย เก็บทันไหมเนี่ย โอเค 2ใบเต็มอะ ปกติ3ใบนะ ใส่มันแรงเกินว่ะ ใส่เข้าไป สลับกับบลาสครับ บลาสเข้าไป สลับโกจิต้าบลู นี่นะ ได้อยู่ โอ้ยกัดเขียวที่จริงใจของผม เบิ่มไปก่อนจังหวะนี้ อ้าวแต่ว่ามัน ล่วงไปแล้ว สไตล์เข้าไปเลย โอเคครับ ตัดคอมโบนิดหน่อย บลาสเข้าไป โอเค มีบลาสอยู่ โอ้ บลาส2ใบนี้ก็ได้เรื่อยๆ โกหังน่าจะตายอยู่ โอเค มาว่ะ มาว่ะ ลูกรักกู มันจะได้แจ้งเกิดวันนี้แหละ มันจะเกิดแล้ว เอ้าการ์ดเขียว ขอหน่อยนึงเนี่ยไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ลงก่อน ขอหน่อยนึงไอ้เขียวมันเปลี่ยนตัว <laughs> มันไม่ให้ว่ะขอนิดนึงไม่ได้เหรออุ้ยชิบหายแล้วเราเปลี่ยนตัวไม่ได้เชี่ย โอ้ยเกือบตายเปลี่ยนออกเลย <laughs> ล็อกหลบ เชี่ยอยู่ๆพวกยิงมาเฉยเลย เกือบล่วง เอาคืนไปจังหวะนี้ ตายซะ โอ้โหเปลี่ยน เอ้าแล้ว เขาเชงการ์ดฟ้าผมได้ สุดอย่างยอด สำหรับโกจิต้าโฟล ม่วงชนม่วง blast เข้าไปครับเดี๋ยวเราจะใช้แผนเดิมครับในการ ตัด ultimate skill ความสามารถ ของโกฮัง อ่ะแต่ว่าเขาออกก่อนนะ โอเคครับ อุ้ยตัว รุ่นใหม่หมดเลยนะทีมเขา การ์ดเขียวไว้ก่อน สไตล์เข้าไปเลยครับเหมือนจะ กระแทกเข้ามาว่ะ blast ไปครับเจอทางด้านของ หุ่นกระป๋องไง แล้วได้ข่าวหุ่นกระป๋องมันอึดขนาดไหนกันเชียว เอาแต่ว่าเปลี่ยนออกอย่างไว ทำไมกัน ผมก็ลำต่อครับ เฮ้ยสลับครบแล้วนะ สลับบ้างแล้วได้การ์ดฟ้าจังหวะนี้ วิบวับวิบวับมายิงขึ้นเต่าไป โอเค โอ้โหแล้วแรงไง หลอก ไอตัวเฮี้ยนี่ counter strike อือหือ แล้ววิ่งเข้ามาแล้วเฮ้ย Hammer Storm แล้วปาขอ พวกปาค้อนไปด้วยเลยเทพสายฟ้าเนี่ย เราบังคับเปลี่ยนตัวด้วยนะเฮ้ยเจ๋งจัด แปลงร่างอะ ปับ เบจิโต้บลู ตัวเปลี่ยนเป็นกูจิต้าโฟล ยูนิเกตเต็ม โอเค ส่วนยูนิเกตเขายังไม่เต็มก็ ยังไม่ได้นะยังลำแบบสุดไม่ได้เฮ้ยโอ้โหมันมาสุดเลยไงเฮ้ยเอาชิบหายแล้วจังหวะนี้ เอายูนิเกตให้เต็มก่อนครับตึมอีกใบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้เขา เตะทิ้งมา ตามมาบลัสต่อเนื่องครับ อ้าวแต่ว่าเหมือนการ์ดเขาจะหมดละ การ์ดหมดเหรอหลบไอ้เชี่ยเกือบดีนะยูนิเกตทำงาน ไอ้นี่มันเริ่มเล่นใจเย็นแล้วผมการ์ดฟ้าไปเลย เต็มเต็ม ล็อกหลบหนึ่งที โอเค ไอตัวนี้มันมีดราก้อนบอลอยู่ที่อกด้วยนะ ซึ่งผมดู ไดมะไปแค่ตอนเดียวนะ เหมือนจะเป็นผู้พิทักษ์ ลูกแก้วดราก้อนบอลของโลกปีศาจหรือเปล่า มันมีอยู่3ตัว โอเค ทักเข้าไป มาอีกแล้ว เดี๋ยว ไม่ไงเควียงค้อนไปด้วยเลย แล้วก็ สั่งให้บินไปด้วยกัน <laughs> อ้าวอะไรซิงรัดแบบนี้ ล็อกหลบ สตาร์ทเข้าไป มาอุ้ยเปลี่ยนตัวไม่ทันนิดนึงครับ ไม่เป็นไร มาใน turn นี้ blast เข้าไป แล้วผมมีทางด้านของการ์ดเขียวสุดเฟี้ยว โอ้โห เหมือนจะต้องใช้ ultimate skill ด้วยนะ เหมือนจะไม่พอครับ กด main ability ครับจังหวะนี้ ใช้ไปเลยแล้วกัน ผมอยากดูความแรงว่าเอาลงไหม สำหรับสีม่วง จริงๆมันจะแรงกว่านี้ถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% ใช่ไหมแล้วกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยจะตายอยู่นะ แต่เหมือนเลือดมันมีอีกหลอดหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ย มันควงค้อนว่ะ ไอหมอนี่ แล้วมันล่อการ์ดเขียวผมร่วงมาแล้ว ไม่เป็นไร โอ้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับ สตาร์ทเข้าไปเลย โอเค เก็บ3ปะเนี่ย จีครับ เดี๋ยวผมเห็นทีมเขาแบบนี้แล้วผมลืมเช็คไอ้นี่เลยนะ zenkai buff ของโกจิต้าบูเรานี่ buff fusion ก็อตคีหรือซาก้า the movie นะเนี่ย แต่ผมเดาว่าน่าจะบวก ซาก้านะ ไม่งั้นคงไม่เอามาเล่นคู่กับฮังบีส โอเค การ์ดฟ้าไปเลยครับ สลับมาทางด้านของโกฮังบีส แล้วโดน Final Flash เข้าไปเกือบครึ่งหลอดนะ ล็อกหลบ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว ขอหน่อยเถอะว่ะ มันห่างหายไปนาน เอ้ยชิบ โอ้ล่วงอีกแล้ว ผมนาทีเดียวเองอะวันเนี้ย แบบยังไม่อิ่ม <laughs> ขออีกทีไม่ได้เหรอ จะใช้ยากมากนะการ์ดใบนี้ ล็อกหลบ ปึ๊บ หลบอีกทีนึง โอ้โห มันถอยว่ะ เล่นใจเย็นดี แล้วผมซวยแล้วไง damage อันมหาศาล รอ2ใบครึ่งหลอด ปึ๊บ โอเค แล้วเด้งกลับมาครับ แล้วเขาเปิด buff หัวฟ้าเหมือนกันไง เราเปลี่ยนหนีมาเป็นโกจิต้าโฟครับ ในช่วงที่ unique gauge เขายังไม่เต็มตอนนี้เรายังสามารถ สวนกระแสได้อยู่อีกสักใบหนึ่งหรือเปล่าโอเคเขายังไม่เต็มนะ เอาแต่ว่าเขาเลือกแท็กออกมา การ์ดหมดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเปิดไปก่อนแล้ว โอ้โดนล็อก การ์ดหมดเลย เอามาแล้วไอ้เชี่ย เอ้ย <laughs> ขอหน่อยนึง <laughs> เขาไม่ให้วะ ขอนิดเดียวเอง โอเคเหมือนเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก โอเคเกือบไป อย่าให้เขายิงมานะ กระแทกเข้าไปโอเค อะไรเล่า วิมาอีกแล้วแก้มือ <laughs> สองจิตสองใจจะหลบหรือจะการ์ดเขียวดีกลายเป็นโลก เฮ้ยโอเค เฮ้ยโอ้โหชิบหาย เรียบร้อยช็อตนี้ โอ้โหแรงเกิน14ดาวผมไม่มีที่ยืนฮะ สีม่วง14ดาวผมไม่มีที่ยืนซะแล้วโอ๊ย หลบทันอยู่เนาะ โอเคแปลงร่าง โอเค ปึ๊บ หลบได้ดีครับ จังหวะนี้เราเหลือ2ตัวต้องรีบเปลี่ยนตัวนะเพื่อจะให้ ตัวที่กลับเข้าไปมีทางด้าน cooldown ในการเปลี่ยนตัวเร็วขึ้นนะถ้ามัวแต่ต่อการ์ดเราจะเล่นลำบากจะไปตันช่วงตอนเปลี่ยนโกจิต้าลงมา แต่ว่าจังหวะนี้เราจะกด Ultimate Skill ไม่ได้นะครับเพราะเขาจะเปลี่ยนโกฮังบิสเข้ามารับแล้วก็สวนกลับไปได้ทันที ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันได้ตลอดทั้งเกมหรือเปล่า โอเคกดไปเลย ล็อกหลบไลซิ่งรัดได้ครับ แอบตึงอยู่เกมนี้เขาเล่นดีแล้วผมก็เล่นพลาดเยอะด้วย <laughs> เพราะผมมัวแต่ขอหน่อยโอ้โหทำได้ ขอหน่อยนึงนะเฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ยกูอยู่ในอีกร่างหนึ่งนะมึงโดนกูแล้ว โอเค บลัส กด Main Ability ครับฟื้นฟูเกตหลบ ไหลกันเข้าไปแล้วล็อกหลบ โอเคยังไงถ้าเลือกใครตายแล้วก็ผมจะเลือก เบจิโต้บูสังเวยไปแล้วกันเพื่อจะเก็บมหาเทพโกจิต้าของเราไว้ แต่มันต่อการ์ดยาวจริง นี่ การ์ด เขียว blast เข้ามาครับผมมีการ์ดฟ้า2ใบแล้วก็การ์ดเขียวบนมือใบหนึ่งนะ ยื้อทันไหมโอเคยังได้อยู่ อุ้ยแต่ว่าเราพร้อมเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ เปลี่ยนตัวออกครับ แอบตึงนะ พลาดอีกสัก2 combo น่าจะตายคู่นะ โอเคได้เปิดอ่ะ สวยเลย มามัวรอการ์ดเขียวไม่ได้แล้วนะโอเคครับ GG มาเป็นก๊อตคีนะ ผมยังนอนไม่หลับว่ะ ผมขออีกสักใบหนึ่งได้ไหม <laughs> ลาสเข้าไป สลับมาแล้ว ตัวตึงในย่านนี้ tier S S S สีเหลืองซากาฟอร์มเดอะมูวี่นะไม่ใช่ฮังบิสแต่เป็นนี่ครับ ตัวนี้ต่างหาก ระวังเขาเหมือนกันนะการ์ดเขียวเขาน่ะ เล่นเพลินๆโดนขอหน่อยนึงเหมือนกันได้แย่นะ อ้าววิสมาทำไมแล้วโดนครับวิสกู สลับโกจิต้าบูมาลำแล้วเหมือนจะบางมาก ตัวมันตก meta ไปแล้วนะเหมือนเขาจะเอามาแค่สลับ buff damage ให้กับอีก2ตัวที่เหลือ แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เอาล่ะกูมีการ์ดเขียว ขอหน่อยนึงเถอะนะ ปุ๊บนี่ไงการคอยไปควงหมัดหน่อยนึง แล้วก็ตายเลยจังหวะนี้ ผมไม่สนแล้วผมกด ultimate skill เลยแล้วกันนะกันพวกกดยอมแพ้ก็ใช้ไปเถอะอุ๊ย แล้วมันโดนไง ท่า ยังคงให้เป็นท่าที่สวยที่สุดในเกมสำหรับผมณตอนนี้ ด้วยแรงอวยทั้งปวง ตุ่มขึ้นเต่ามา ล็อกหลบ ตายเข้าไปครับ โอเคน่าจะ GG ละ เขาน่าจะมีอีกหลอดไหมอ๋อเราปลดไปแล้วนี่หว่า โอเค